สรุปประเด็นสีจิ้นผิงกับบิลเกตส์พูดคุยอะไรกันบ้าง บิลเกตส์ผู้ร่วมก่อตั้งและอดีต CEO บริษัท Microsoft ยักษ์เทคระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้าการเยือนของแอนโทนี บลิงเกน รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเพียงไม่กี่วัน บิลเกตส์ซึ่งเดินทางถึงจีนเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2566 เป็นนักธุรกิจต่างชาติคนแรกที่ได้พบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนในปีนี้ ก่อนหน้านี้มีนักธุรกิจใหญ่หลายคนเดินทางมาเยือนจีน เช่น อีลอน มัสก์ CEO ของเทสลา ทิม คุก CEO ของ Apple และเจมี่ ไดมอนด์ CEO ของ JP Morgan Chase แต่ไม่มีใครได้พบกับผู้นำสูงสุดของจีน ผู้บริหารธุรกิจคนอื่นเยือนจีนเพื่อวัตถุประสงค์ทางธุรกิจ แต่สำหรับบิลเกตส์นั้น เยือนในฐานะที่ต่างออกไป เพราะในทางนิตินัยเขาไม่ได้มีตำแหน่งบริหารองค์กรอีกแล้ว เขาถือเป็นผู้อุปการะคุณคนหนึ่งของจีน เนื่องจากมูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation ของเขา ได้บริจาคให้กับการพัฒนาในประเทศจีนมาเป็นเวลาหลายปี วันศุกร์ที่ 16 มิถุนายน บิลเกตส์ได้เข้าพบสีจิ้นผิง ที่เกสต์เฮาส์เตี้ยวหยูไท่ในกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเกสต์เฮาส์สำหรับต้อนรับแขกของรัฐบาลจีน ที่รัฐบาลจีนเคยใช้ต้อนรับแขกระดับสูงสุดจากต่างประเทศ โดยมีหวังอี้ นักการทูตสูงสุดของจีน และฉินกัง รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีนเข้าร่วม สีจิ้นผิงกับบิลเกตส์คุยอะไรกันบ้าง ประชาชาติธุรกิจสรุปจากรายงานข่าวของสื่อต่างประเทศออกมาเป็น 7 ข้อดังนี้ 1. สีจิ้นผิงบอกกับบิลเกตส์ว่าเขามีความสุขมากที่ได้พบบิลเกตส์และบอกว่าบิลเกตส์เป็นเพื่อนชาวอเมริกันคนแรกที่เขาได้พบในปีนี้ 2. สีจิ้นผิงกล่าวในเชิงว่าความสัมพันธ์ระหว่างภาคเอกชนและประชาชนของสหรัฐอเมริกากับจีนไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามนโยบายของรัฐ แต่สามารถทำให้ดีกว่านั้นได้ ผมมักพูดเสมอว่ารากฐานความสัมพันธ์ของสหรัฐกับจีนขึ้นอยู่กับประชาชนของทั้งสองประเทศ ผมฝากความหวังไว้กับชาวอเมริกัน ด้วยสถานการณ์โลกในปัจจุบัน เราสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองประเทศและผู้คนของเรา และกิจกรรมที่ประโยชน์ต่อมนุษยชาติโดยรวม 3. บิลเกตส์บอกกับสีจิ้นผิงว่า รู้สึกเป็นเกียรติที่มีโอกาสได้พบกัน เรามีบทสนทนาที่ดีเสมอ และเราจะมีหัวข้อสำคัญมากมายที่จะพูดหารือกันในวันนี้ ผมผิดหวังมากที่ไม่ได้มาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นมันจึงน่าตื่นเต้นมากที่ได้กลับมา 4. หนังสือพิมพ์ People Daily ของจีนรายงานว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกล่าวระหว่างการประชุมกับบิลเกตส์ว่า จีนจะไม่เดินตามเส้นทางเดิมที่แสวงหาความเป็นเจ้าโลก แต่จะทำงานร่วมกับประเทศอื่น เพื่อให้บรรลุถึงการพัฒนาร่วมกัน 5. สีจิ้นผิงบอกว่า จีนยินดีที่จะดำเนินความร่วมมือด้านนวัตกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างกว้างขวางกับทุกประเทศในโลก อีกทั้งจะมีส่วนร่วมอย่างแข็งขัน และส่งเสริมการดำเนินการกับประเด็นความท้าทายระดับโลก เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การป้องกันโรคระบาด และสาธารณสุข 6 สีจิ้นผิงกล่าวว่า จีนยินดีที่กระชับความร่วมมือกับมูลนิธิบิลแอนด์เมลินดาเกตส์ฟาวเดชั่นในสาขาที่เกี่ยวข้องต่อไป และจะให้การสนับสนุนและความช่วยเหลือตามกำลังความสามารถแก่ประเทศที่กำลังพัฒนาอื่น 7 นอกเหนือจากการพบปะคุยกันกับสีจิ้นผิงโดยตรงแล้ว ในวันที่ 15 มิถุนายน บิลเกตได้พบกับนายกรัฐมนตรีกรุงปักกิ่ง เพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในการค้นคว้า พัฒนายารักษาโรค และกล่าวสุนทรพจน์ที่ Global Health Drug Discovery Institute สถาบันค้นคว้าเพื่อสุขภาพระดับโลก เกี่ยวกับความจำเป็นในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการแก้ไขปัญหาความท้าทายด้านสุขภาพของทั่วโลก ในการเยือนจีนครั้งนี้ Bill and Melinda Gates Foundation และ Beijing Municipal Government รัฐบาลเมืองปักกิ่ง ซึ่งก่อตั้งสถาบันนี้ร่วมกับมหาลัยซิงหัวเมื่อปี 2559 ได้ให้คำมั่นว่าจะมอบเงินเพื่อสนับสนุนการศักยภาพการพัฒนาและค้นคว้ายาของสถาบันอีกองค์กรละ 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 1,733 ล้านบาท ในช่วง 5 ปีข้างหน้า ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ประชาชาติ .net